ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร ต้องเป็นผู้ชายรูปร่างสูงหรือว่าสันทัดจะตรงกับลักษณะเนื้อคู่แท้ที่ยอมเดินตามเส้นทางชีวิตของคุณได้ มักเป็นคนที่พบกันโดยเพื่อน หรือว่าโอกาสสำคัญในการทำงาน บางคนรักเมื่อตอนเรียนแล้วแยกทางกันไป แล้วกลับมาพบกันอีก จึงตัดสินใจแต่งงานสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร ก็มีมากที่ชอบผู้ชายสะอาด และเป็นคนมีรสนิยมพอสมควร เป็นคนที่ดูดี ไม่ว่าการเจรจาการพูด หรือว่าการแต่งกายก็ตาม หากเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่า จะเป็นกลุ่มเป้าหมายแรก หากเป็นคนรุ่นเดียวกัน มักจะแตกแยกหย่าร้าง เพราะว่าอารมณ์แห่งทิฏฐิในที่สุด คุณจะเป็นผู้ที่ชอบผู้ชายที่สามารถนำคุณได้ เพราะโดยนิสัยคุณแล้ว เป็นคนชอบอวดเก่ง ไม่ยอมใคร ใครสยบคุณได้ คุณจะนับถือคนนั้นเป็นฮีโร่ และคนที่คุณยอมรับเป็นคนรักแบบเนื้อคู่